อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะ วันอังคาร ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกสี่ ล่าสุดภาครัฐบาลมีการจัดสรรวงเงินงบประมาณ สามแสนล้านบาท เพื่อนำมาช่วยเยียวยากันอย่างต่อเนื่อง ว่าจะใช้โครงการไหนช่วยเหลือได้บ้าง ภายหลังการแพร่ระบาดของโควิด เรียกว่าทำลายภาวะเศรษฐกิจได้อย่างรุนแรงมาก สำหรับใครที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนั้น ที่เคยได้ลงทะเบียนเพิ่มเติมระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งท่านสามารถดำเนินการตรวจสอบสถานะได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผ่านการคัดกรองจากรัฐบาลเพิ่มเติม ซึ่งในส่วนดังกล่าวแล้ว จะได้รับเงินในงวดที่หนึ่งภายในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ซึ่งเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกสี่ สำหรับคุณผู้ชมในส่วนดังกล่าวที่ได้ไปดำเนินการตรวจสอบสถานะ และดำเนินการเช็คสิทธิ์ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ปรากฏว่าได้ผ่านการคัดกรองเรียบร้อยแล้วนั้น ท่านจะได้รับสิทธิ์ครั้งแรกเลย ภายในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ นี้ และจะได้รับการโอนเงินครั้งแรกภายในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ซึ่งในส่วนของการโอนเงินนั้น กระทรวงการคลังจะมีการโอนเข้าบัตรประชาชนให้ท่านเป็นจำนวนเงินคนละ หกพัน บาท และในส่วนการโอนเงินในครั้งนี้นั้น จะโอนให้ภายในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ และสามารถดำเนินการเพิ่มเติมที่จะใช้ในส่วนของบริการใช้จ่ายเงิน หรือใช้จ่ายวงเงินของสิทธิ์ดังกล่าวได้เลย โดยที่ท่านจะต้องใช้ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด และดำเนินการใช้บริการทุกร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการกับรัฐบาลไทย ไม่ว่าจะเป็นธงฟ้าประชารัฐ ร้านค้าที่ร่วมโครงการคนละครึ่ง หรือเราชนะในส่วนดังกล่าวทั้งหมด รวมถึงในการประชุมครม.ภายในวันนี้ ต้องรอดูเพิ่มเติมว่าภาครัฐกระทรวงการคลังจะอัปเดตและประชุมปรึกษาหารือในส่วนของการต่อโครงการเราชนะที่เคยโอนเงินให้ท่านเดือนละ หนึ่งพัน บาท ต่อเพิ่มอีก สอง เดือนเลยหรือไม่ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ